ครัวคุณย่าอาหารเหนือสวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าปาปามาแอวกลางตง ข้าวกำลังงามเลยเจ้า โอ้โห เดี๋ยวเขาจะไล่สำรวจตรงกัน ข้าวกำลังเหลืองเหลืองน้อยๆเจ้า บางตีกะเขียวอยู่ งามงาม ถ่ายใกล้ๆ อันนี้ อันนี้ตรงนี้เขียวอยู่เจ้า วันนี้มีฝนนะเจ้า ฝนน้อยๆ ฝนบางๆ วิวสวยไหมคะ วิวสวยงามมากเลย วิวดอย วิวกลางตง มีกระท่อมปลายนาด้วยนะ <laughs> ห้างตรงเจ้า ตอนนี้นั่งรถเครื่องพ่วงค่ะ ขี่รถพ่วงชมทุ่ง ภาพจะโยกโยกหน่อยนะเจ้าร่วมทางค่ะ สองตัว <laughs> โอ้ เข้างามขนาดเลยเจ้าคุณผู้ชม งามมาก ใครที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะเจ้า คิดถึงบ้าน ดูภาพนี่ยิ่งคิดถึงเลยเนาะ สวยงาม นี่คือเด็กหญิงมะลิ อายุสี่ขวบจอมซน ให้ขนาดเจ้าคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชม คุณย่าว่าจะปามาดูปู มันบ่ขึ้นน้ำเจ้า มันบ่ขึ้น มันอยู่ในน้ำ เห็นไหมคะ อันนี้ปูเจ้า เห็นแต่หลังมัน บรรยากาศกลางทุ่งนา โซนนี้จะเขียวๆอยู่เจ้า วันนี้มีฝนตกหน่อยๆ ม่วนๆเจ้าคุณผู้ชม ไม่แอวตรง ดูปูดูป่าดูนก ขึ้นรถพ่วงละเจ้า ขี่รถชมทุ่งไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นถนนกลางต้งนะเจ้า ว่ารถโยก นางชอบขี่รถค่ะ ชอบขี่รถเที่ยวมากๆ ตื่นเจ้ามาก็ขึ้นมานั่งอยู่บนรถล้อ เพื่อที่จะเที่ยว วันนี้อากาศแบบหมอกๆ ส่วนตรงนี้เป็นนาคุณย่าค่ะ เป็นนาของคุณย่า แต่ไม่ได้ทำเองนะคะ สวยงาม ข้าวงามงามเจ้าคุณผู้ชม รวงใหญ่สวยงามมาก กระท่อมปลายนา ห้างตรง <laughs> นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำข้าง ข้างถนน ถนนกลางตรง มีสระด้วยนะคะ สระเก็บน้ำเจ้า เก็บน้ำกลางทุ่งนา ว้าว หันนกก็ค่ะ แปลง แปลงนี่เก็บเกี่ยวเรียบร้อยละ มีนกกระยาง เห็นชัดก็เจ้ากำลังบิน กำลังบิน ว้า เข้าตรงนี้ล่มค่ะ คุณผู้ชม ล่มแบบนี้เก็บเกี่ยวยากยาก ตรงนี้เขียวและงามขนาดเลยเจ้า เข้างามงามแปลงนี่งามมาก แต่ยังแบบแก่แต่เตือ ไปแล้ว <laughs> ปูปูปู ปูนาขาเก ปูนาขาเกไปแล้วซ่อนตัว ซ่อนตัว ซ่อนตัวออกมาดูหน่อย ไม่ทำอะไร เจ๊ย่างอย่างเหรอ ออกมาดูบัดไดอ่า เจอปู่เจ้า โอ้ พร้อมต่อสู้ มันอากีมันเลยค่ะ พร้อมต่อสู้ มันออกมาอยู่บนถนนกลางตรงเจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ชมบรรยากาศในวันฝนตกนะคะ ฝนตกน้อยๆเจ้า บ่ตกนัก ตกหยิมหยิม นั่งรถพ่วงเจ้าคุณผู้ชมค่ะ มันจะออกจะเวียนหัวนิดนึง ถนนไปตรงเจ้า แปลงนี่เหลืองแล้วค่ะคุณผู้ชม พร้อมเก็บเกี่ยวค่ะ บรรยากาศกลางตรงเจ้า รถพ่วง ขี่รถพ่วงแอลเจ้าคุณผู้ชม วันนี้แสงบ่ค่อยดีต่อใดเจ้า พาเด็กๆมาชมทุ่ง วิ่งเล่นเจ้า ขี่รถแอลวิ่งเล่น
นี่จื่อหยัง
เด็กหญิงศรีนิน อายุสิบหกปีกว่าแล้ว แก่ขนาดแล้วเจ้า สิบหกปีปลายละ ศรีนิน คุณผู้ชมชอบก็ค่ะบรรยากาศแบบนี้ ร่มรื่นสบายตาสบายใจ สบายสบาย อากาศดีมาก เด็กหญิงมะลิไปละ ไปละ แอลไก่เลยค่ะ ไปไก่เลย วันนี้เราจะปิดกล้องกันตรงนี้เลยเจ้า ชมภาพสบายตาสบายใจเรียบร้อยละ พอดีลืมนะเจ้าฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตัวเจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีเจ้า